ยื่นปอศ.ตรวจสอบจีกามิน เน็ตไอดอลเกาหลีใต้ปมวีซ่าภาษี ประธานกลุ่มประชาพักยื่นหนังสือต่อปอศ.ตรวจสอบจีกามิน เน็ตไอดอลเกาหลีใต้ ผิดกฎหมายวีซ่าภาษีหรือไม่นายทรงชัยเนียมหอมประธานกลุ่มประชาพักพิทักษ์สถาบันเดินทางไปยังกองบังคับการปราบปรามอาชญากรรมทางเศรษฐกิจหรือปอศ.เพื่อยื่นหนังสือร้องเรียนให้ตรวจสอบจีกามินเน็ตไอดอลชื่อดังชาวเกาหลีใต้ โดยนายทรงชัยเปิดเผยว่าเนื้อหาในหนังสือร้องเรียนมุ่งเน้นการตรวจสอบการดำเนินของจีกามินที่อาจไม่เป็นไปตามกฎหมายของประเทศไทยโดยมีข้อสงสัย 4 ประเด็นคือ 1. ใช้หนังสือเดินทางผิดประเภทเพื่อหลีกเลี่ยงการขอวีซ่า 2. ประกอบอาชีพในประเทศไทยโดยไม่มีใบอนุญาต 3. ใช้ใบอนุญาตการทำงานที่หมดอายุ และ 4. หลีกเลี่ยงการปฏิบัติตามคำสั่งของกรมสรรพากร นายทรงชัยกล่าวเพิ่มเติมว่าการยื่นเรื่องในครั้งนี้มีเป้าหมายเพื่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบว่าจีกามินเข้าประเทศอย่างถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่ รวมถึงการทำงานในประเทศไทยมีการอนุญาตและเสียภาษีอย่างถูกต้องหรือไม่ ทั้งนี้ยังไม่มีคำชี้แจงใดๆจากฝ่ายของจีกามินหรือว่าทีมงาน โดยกรณีนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อเท็จจริงจากเจ้าหน้าที่ปอศ.